สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน
ผมพลทหารไผ่ครับ
อืม เออ <laughs> ผมผมชื่ออะไรครับ
<laughs> ผมไผ่ครับ
น้องไผ่ครับไผ่พงศธรป่ะไม่ใช่นะไม่ใช่ไหมเป็นเป็นญาติไปไหมอ๋อไม่ใช่ญาติเหรอ
ไม่ใช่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 ญาติครับ
เหรอมีความสุขไหมอยู่บ้านหมอปลาเนี่ยลูก
มีความสุขครับ
เหรอแล้วหนูเป็นอะไรมามันอยู่บ้านหมอปลาเนี่ยมีความสุขแล้วมาที่นี่ทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะพี่
ตอนแรกก็
ใช่ใช่ใช่
เป็น
เป็นไงลูก
เป็นเด็กที่ดื้อของแม่
เหรออ่ะทำไมต้องดื้ออ่ะ
ตอนนั้น
อยากดื้ออ่ะทำไม
ช่วงวัยรุ่นไงป้าวัยรุ่น
เออช่วงวัยรุ่น
อ่า
ช่วงช่วงที่เราดื้อในช่วงนั้นเราอายุเท่าไหร่ที่ดื้อสุดๆเลยอ่ะ
ผมดื้อมาตั้งแต่สิบห้า
สิบห้า
<laughs>
โอ้โหก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าน้องอามก็สิบแปดนี้ก็เข้าสิบห้า
อืม
น้องอามอ่ะนะอ่ายังพอนี่ได้
แต่มันเป็นที่สังคมเป็นที่เพื่อนด้วยนะ
เหรอ
แต่ว่า
หน่อยเพื่อนพาไปนำสถานที่ไม่ดีหรือไง
เออแต่ผมไม่โทษเพื่อนหรอกผมก็เป็นที่ตัวผมเองนี่แหละ
เออ ใช่เพื่อนก็มีส่วน
ใช่
อ่ะกินได้
ถูกป่ะถ้าเราไม่ทำเออใช่ไหม
ก็ก็มีส่วน
กินได้กินได้
กินได้คุยไปทำสบายสบายลูกไม่ต้องอันนี้ชิวๆแหมโทนโทนต้นมะนาวด้วยนะต้องเอาไปเปรี้ยวๆหน่อยแล้วว่าไปยังไงอ่ะ
เปรี้ยวในกลิ่นตัวนะ ไม่ใช่มะนาวกลิ่นตัว
อืม <laughs> ไม่ใช่ต้นมะนาวเราให้
นี่
เอฟ ซี ก็เห็นต้นมะนาวด้วยเนี่ยลูกดกมากเลยนะแล้วก็มาดูน้องไผ่ทีแล้วทำไมมันยังไงถึงจะเอามาอยู่ที่นี่ได้อะลูก
<laughs> ก็คือแบบสุดๆแล้วอ่ะจนขาดสติไปแล้วแม่เลยต้องพามา
เหรอ เหรอพามา
อืม
แล้วหนูหนูหนูเคยไปที่อื่นไหมแม่เคยพาไปที่อื่นไหมลูกเคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยดิ่งตรงมาที่นี่ที่เดียวเลยเหรอ
มีมีโรงพยาบาลแต่ว่าโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ค่อยไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็ให้นอน
อืม
แม่เลยพามาที่นี่
มาที่นี่เออไม่น่าเชื่อนะแล้วคนที่อื่นๆไม่ดีกลับมาหาที่นี่จะดีหมดแล้วก็กลับไปก็จะเหมือนเดิมมาอีกมันเพราะอะไรมันนะสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าไผ่ว่าสิ่งแวดล้อมไหมลูก
ใช่ สิ่งสิ่งแวดล้อมหนึ่ง
ใช่ไหมเออเพราะเนี่ยจากที่หายกันไปแต่น้องไผ่ก็ยัง
สิ่งแวดไม่ล้อมหนึ่ง
ถึงหายแล้วอะไรแล้วน้องไผ่ก็ยังมาอยู่ที่นี่เป็นจิตอาสาใช่ไหมลูก
ครับ
อืมช่วยคุณหมอ
คิดว่าเมื่อก่อนอาจจะทำบาปมาเยอะวันนี้ก็เลยแบบทุกวันนี้ก็เลยแบบทำบุญบ้างอืมช่วยเหลือคน
ได้ทุกอย่าง ทำบุญบ้าง เหรอ แล้วแล้วบาปหน้าตาเป็นยังไงอะลูก
มันก็เป็นสิ่งที่เราทำแล้ว
เหมือนป้านี่แหละ
ทำให้คนอื่นไม่สบายใจมันก็เป็นบาปหมดเลยครับ
เหรอเออเป็นบาปแล้วบุญนะลูก
ไก่ไม่บอกเป็นป้าเลย
บุญก็อันนี้คือที่เราทำแล้วคนอื่นก็สบายใจไปกับเราเราก็มีความสุขด้วยป่ะ
ความสุขสบายใจใช่ไหม
อืมใช่
แล้วเราเรามาเจอเพื่อนที่นี่ด้วยใช่ไหมลูกนะสิ่งแวดล้อมที่ดี
ใช่ใช่ อืม
นี่เราอยู่กันเหมือนเหมือนพี่เหมือนน้องใช่ไหมลูกนะ
ใช่ครับ
มีอะไรก็เออถึงจะมีกระทบกระทั่งเอ่อกันบ้างมันก็อภัยกันได้
อ่า
ทุกคนที่ไหนมันจะมีนั่นน่ะมีมีที่ไหนก็จะราบรื่นหรอกใช่ไหมมันมีทุกที่อ่ะแต่อยู่กันไปปลูกฝังกันไปเนาะมันก็แบบมันทำให้เราอยู่กันแบบว่ามีความสุขอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่เข้าใจกันได้
เหมือนเออเหมือนเหมือนก็แบบโบราณเขาพูดไงครับที่อยู่ง่ายครับใจอยู่ยากใช่ไหมลูกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
บางคนก็อะไรไงที่ดีดีเกินไปก็ไม่ดี
อืม
ต้องอยู่กันแบบ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แต่แต่ไผ่ว่าอยู่นี่มีความสุขไหมลูก
มีความสุขป้าสบายใจครับ
มีความสุข เหลือ เฮ้ยแล้วไผ่เกณฑ์ทหารยัง
นี่แหละครับโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอ
พฤศจิกานี้ก็จะไปแล้ว
เออช่วงนี้อ่าไผ่อายุเท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเอ้ยเขาบอกยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่ว่าใช่ไหม
ผ่อนผันมาสามปี
เหรอเออเดี๋ยวน้องอามก็ต้องมีสิทธิ์โดนอยู่แล้ว <laughs> น้องอามเข้าสิบห้า
อืม
ก็อีกอีกอีกหลายปีน้องอามเนาะ
ใช่อีกหลายปี
เจ็ดปีได้มั้ง
สิบแปดอะต้องไปขึ้นในนี่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวคุณก็จะเป็นอะไรต่อไปสำหรับป้าย่านะลูกนะเตรียมตัวไว้ลูก คนนี้ก็ช่วยช่วงเขาจะว่างช่วงเย็น เวลาอื่นเขาไม่ค่อยว่างเขาทำงานให้หมอตลอดเราจะว่างกันช่วงเย็น
กุญแจรถอยู่ที่รถป่ะไปดู
อืมว่างช่วงเย็น
เอ้ยอยู่นี่มั้ยมาเถอะ
แต่นะน้องไอ้น้องไผ่มีที่นี่ มีมีสาวปลื้มบ้างไหมลูกมีสาวพอจะแบบแล้วปลื้มในสายตาแล้วบ้างไหม มีไหม เออเอาเอาตรงๆไม่ต้องไม่ต้องแหม
ปลื้มเหรอ
ไม่ต้องมาหาไปเหล่พี่บ๊อบบี้พี่บี้เขามีแล้ว
ปลื้มปลื้มยังไง
พี่บี้เขายังไม่ครบโหลเลยเนี่ย
แบบชอบอะเหรอ
เออแบบปลื้มในสายตาเรามีไหม
แบบชอบเป็นพิเศษ ก็ไม่มีนะครับแบบอืมนับถือทุกคนเป็นพี่น้อง
ไม่มี เออแต่เราเขาเป็นเพื่อนได้ใช่ป่ะอยู่นี่เราก็ยังแซวๆกันหยอกๆกันเนาะ
ใช่ใช่ อ่าใช่
สนุกสนานไปมันอย่าไปเครียดอยู่ที่นี่ห้ามเครียด ไม่เชื่อไหมถ้าเราเครียดแล้วเยี่ยวเหลืองเชื่อป่ะไหม เชื่อไหม
เพราะว่า
เครียดเครียดแล้วเยี่ยวเหลืองไงลูก อย่าไปเครียดมันลูก ถูกไหมบาง
ครับผม
เออ คนคนนี้เขาเขาไม่ชอบออก ออกกล้อง เขาไงไงแฟนเยอะอะ หล่อเลือกได้แฟนเยอะอย่างเงี้ย
เขาเป็นพระเอกบ้านหมอปลาฮะ
เออเป็นพระเอกบ้านหมอปลา บางเนี่ยนะ
บังนี่แหละ
เหรอ
ของแท้
โอ้โห ตัวตึงใช่ไหม
ตัวตึงครับอ๋อตัวตึงใต้ลิฟต์
ตัวตึง เลย
ตึงจนใกล้จะแตกแล้ว
เออ เอ้ยตึงเฮ้ยหย่อนมั่งก็ได้นะลูกนะเออหย่อนมั่งก็ได้ลูกหย่อนมั่งก็ได้
ท้องอ่ะ
แต่จริงๆนะที่นี่เราเป็นอย่างนี้เนาะน้องไผ่เนาะเราอยู่กันแบบสนุกสนานแบบพี่เหมือนน้องกัน
ใช่ครับ อืม
ถึงยังไงทบท่านเรายังไงก็เออมีอภัยกันอะไรกันเออคุยกันอะไรกันนะ
คุยกันครับคุยกันต้องคุยกัน
แต่ที่นี่เอ่ออาจารย์หมอเป็นคนตรงนะผิดก็คือผิดก็รับผิดไป
ใช่หมอเขาเป็นคนตรง
ทำไมอ้อมค้อมอ้อมเคิมไม่ได้เลยอาจารย์หมอนี่เป็นคนตรงมาก
เดี๋ยวจัดนะ แกไม่สนใจใครเลยนะเว้ย
แต่เราอยู่ก็มีความสุขแต่ไผ่ที่น้องไผ่ช่วยอะไรอาจารย์หมอมั่งอยู่ที่นี่ลูก
ปีที่แล้วอ่ะ
มีช่วยอะไรบ้าง
ช่วยครับ
ปีอ่ะ
อืม
งาน
มีตั้งแต่ดูแลคนเนี่ยครับแล้วก็
เออไม่ใช่คือประมาณแบบ feel แบบว่า
อืม
ช่วยทำงานในสวน
ในสวนในไร่เนาะ
ใช่
คุณหมอมีการด้านไร่เยอะหลายจุด
ใช่ใช่ครับ
เราก็ช่วยกันหมดทุกอย่างมีช่วยกันหมด
ใช่ครับ
เดี๋ยวบ๊อบบี้
ครับ
อันนู้นช่วยหน่อยนะ
แอบฟังครับ
ใคร
บอน
ยามอนเหรอมอนมานี่เร็ว
เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอีกช็อตหนึ่ง หาตัวช่วยหน่อย พอดีพี่อาร์มกำลังพี่อาร์มกำลังหลับช่วงนี้พี่อาร์มพักผ่อนหน่อย
ใช่ครับ
นอนเออนั่งก่อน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 นั่งนั่งนู้นนั่งนู้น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 ที่นั่งนู้นน่ะ
นั่งก่อนนั่ง
เออ ไหนว่าถังขยะเหรออันนั้นถังเหรอ
ไม่ใช่ถังขยะ
ก็ที่นั่งไว้ให้นั่งไม่ใช่เหรอเออ เดี๋ยวน้องอาเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจ้าอาม น้องไผ่ว่า จะมีอะไรบอก เอฟ ซี ไหมเพราะว่าเออ เพื่อให้เป็นกำลังใจอะไรให้อะจากจากที่สิ่งเราทำพลาดไปแล้วไม่ดีแล้วเราเป็นคนดีแล้วตอนเนี้ย
อืม
นะ ให้
ผมก็จะพูดยังไงดี
เออให้ให้ให้น้องไผ่บอกเด็กรุ่นเก่าๆที่ ทำตัวไม่ดีอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยลูก
เด็กรุ่นใหม่สิ
ฝากเออเพราะเรานี่เรา
เด็กรุ่นเก่าๆป้า
รุ่นเอะรุ่นไหนรุ่นรุ่นอ๋อรุ่นใหม่เหรอเออพูดผิดว่างั้นอ่ะ
ตกบอกเด็กรุ่นเก่าใช่
อืม
รุ่นใหม่ใช่ป่ะบอกเออเด็ก
อืม
ใช่
รุ่นใหม่ๆที่ทำตัวไม่ดีอะไรพวกนี้เกี่ยวกับพวก ยาพวกสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเตือนน้องๆอ่ะ
อ่า มัน ผมอยากจะบอกว่าอดีตอะมันเป็นอะไรที่เรากลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วอะ
อืม
<coughs> แต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรารู้ว่าอะไรไม่ดีอะไร ที่แบบมันทำให้เราเสียเวลาเราก็อย่าไปเสียเวลากับมันเลย
อืม
แบบ อนาคตเราแบบมีอะไรน่าสนุกกว่านั้นเยอะอะ
อืม คนที่มาคิดพลาดไปแล้วนะนะลูกนะให้กลับมาเป็นคนดีให้ได้ของสังคม
ใช่ใช่ ใช่
ไม่รู้นะเหมือนกับป้าสอนลูกนะป้าจะสอนว่า ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนให้เป็นคนดีของสังคมพอป้าบอกแค่เนี้ย
ใช่ใช่ อืม
ลูกขีดพ้นมาจุดนี้ได้ผู้ชายนะมีผู้ชายคนเดียวนะ พ้นมาได้ตรงเนี้ยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อลูกเอ้ยเหนื่อยมากเลยช่วงนั้นอ่ะ
ใช่
พอไม่มีเกี่ยวพวกยานี่ป้าโคตรโล่งเลย
อืม
พูดตรงนะลูกพ้นตรงนี้มาได้
ใช่
ถึงถึงเข้าใจคำว่าคนที่มีลูกไง
อืม
ว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยโคตรสำคัญเลยทั้งหญิงทั้งชายเลยเหมือนกันผู้หญิงแล้วก็ห่วงอีกแบบหนึ่งถูกป่ะ
ผมอยากจะบอกว่าเพื่อน
สุด อืม
ไม่ได้ช่วยเราทุกอย่างหรอกครับมีแต่ครอบครัว
อืม ใช่ไหม เรามีอะไรพลาดอะไรขึ้นมาอันดับแรกคือครอบครัวครอบครัวนี่
ใช่
รับทุกอย่างแต่เพื่อนไม่มี
ใช่ครอบครัวไม่เคยรังเกียจครับ
อืมแต่เพื่อนน่ะ
แต่เพื่อนนี่โอ้โหพอมีเรื่องขึ้นมาบางทีเราแทบไม่เห็นเลย
ไม่เห็นมันเลยใช่ไหม
ใช่
มันมันหาหาดีอะน้อย
อืมใช่หาดีน้อย
เนอะ น้อยมากเลยที่มันจะช่วยเราแบบว่าคล้ายๆว่าอะไรสุภาษิตเขาว่าอะไรนะว่า ตายแทนกันได้อะน้อยนะ
อืม
น้อยไหมน้อยน้อย
น้อยน้อยเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากอะไรเงี้ยครั่บ
ใช ใช่ ปากมันพูดเงี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรมีอะไรมึงบอกกูดิกูช่วยมึงพอมีเรื่องจริงเข้าแม่งหายเงียบ
ใช่
ใช่ป่ะ
ติดต่อได้มีแค่ครอบครัวเท่านั้น
เออแต่พูดเนี่ยคือมันพูดได้ทุกคนอ่ะพูดให้มันดูดีอ่ะมันพูดได้หมดอ่ะเนาะ
อ่าอ่าใช่
แต่การกระทำไม่ใช่ อันนี้ป้าป้าเตือนภัยอย่างหนึ่งนะในรุ่นนี้ว่าป้าเพิ่งเป็นเด็กวัยรุ่นจนเพราะว่ารัตนายี่สิบสี่ใช่ไหมป้าประมาณยี่สิบอะนะ
อ่า
เออเตือนว่า เออยังไงอะ เพื่อนอะไม่ใช่มิตรแท้หรอกน้อยมาก
น้อยน้อย
ครอบครัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดลูก
ใช่ใช่
เราเป็นอะไรมาช่วยดียังไงอะพี่น้อง อ้าแขนรับ
อืม
แต่เพื่อนนี่ไม่นะมันดีตอนเรามีเงิน
ใช่ ใช่ใช่
ถูกป่ะพอเราไม่มีเงินอ่ะให้มันมันไม่มีช่วยเราหรอกใช่ไหมพวกเนี้ยมันก็หมดแหละผู้หญิงก็เหมือนกันนะอ่า
อืม ใช่
ว่าผู้ชายนะลูกผู้หญิงก็เหมือนกัน มีเงินให้ให้ให้เขาอ่ะเขาก็ว่าเราดูดีเราเราเราไม่มีเงินดิมันก็ไม่รักเราหรอก
อ่า
เพราะเด็กสมัยนี้มันจะรักเงินมากกว่าเนาะจะรักเงินมากกว่าความรักแท้ กัดก้อนเกลือกิน
โอ้ยหายากแล้วครับสมัยนี้
โอ้ยไม่มีแล้วสมัยใช่ไหมนะไผ่ อ่ะเดี๋ยวป้าจะ ลงคลิปแล้วยังไงก็เตือนอ่าช่วยบอก เอฟ ซี หน่อยให้เป็นกำลังใจให้ไผ่ด้วยเพราะไผ่เป็นคนดีแล้ว ของสังคม
ครับผม
อ่ะลูกพูดเลยลูก เอาความในใจของเราเลยเลยพูดเลย
อืม
ยังไง
จะพูดยังไงดีอะ
เออ ได้พูดไปเลยตามสบายสบาย
ผมว่า ผมก็อยากให้สังคมให้โอกาสครับสำหรับคนแบบที่เดินทางผิดไปแล้ว
อืม
เพราะว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันหรืออนาคตมันเปลี่ยนได้
อืมเห็นได้ใช่ไหม
พี่ไผ่
ครับผม
อืมครับ
พี่ไผ่ทอดลูกชิ้นให้กินหน่อย
ไหนพี่บังนี่ไม่รู้เลยพี่บังนี่ อ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี เลยลูกบ๊ายบายให้กำลังใจนะคะอ่าน้องไผ่นะคะ
บ๊ายบาย
แม่